งานจานใบแรกจากสงกรานต์ครับ นายช่างใหญ่เราขึ้นนะครับ
มาปรับเอา
เทพมือเปล่าก็ดูแลอยู่ อยู่ในช่างเรา หลังจากหยุดสงกรานต์ไปอาทิตย์หนึ่งครับ กรอบ ไม่มีงาน <laughs> นอนอย่างเดียว ดูสิเป็นเพราะอะไร เอา
ระวังหลัง เบอร์ 13 กับเบอร์ 17
ดูสิ ไหนดูสิ
แม่เพีย
สามจาน สามจาน
ไม่ได้กิน ดูแผลดูดิ ดูจอที่เป็นเพราะอะไร ความแรงขึ้นอยู่ หน้าจาน
เอาประแจมาให้ผม มันบ่ขึ้น
ขึ้นยัง สิเดมาขึ้นรถเป็นหยัง โอ้ ตั้งดีๆ นี่เป็นหยัง
ตั้งรถเอาไปตั้งไว้ให้ผม
13 17 ให้รถ โยกโยกดูก่อนสิ นั่นละ เอาตัวนั้นละ มันบ่หลุดหรอก แต่ว่าไม้มัน
นี่มันดี
โยกกับบ่มาเลยติ มันบ่ ขอยว่าเสียงบ่ได้ตั้งเสียงไว้เด้เจ้า สิบอกให้ ข้อยว่าเจ้าเงยขึ้นก็มาเด้
มันบ่ขึ้น มันโยกแฮงเจ้า
รอสักครู่ เทพมือเปล่าจัดให้เลย อันนี้
คือบ่เล่นเลย
หัวขึ้นบ่ หัวขึ้นแฮงไปมีปัญหาเด้เนี่ย ต้อง <laughs> ปกติมันอยู่ 40 50 นี่อยู่ 70 เลย น่ากลัวมาก PSI มันบ่ ครับ ขยับ เป็นนิ้วเหมือนกัน
50
เอา 60 อ่ะ
59 61 62 ได้บ่
ได้ อันอื่นจะบ่เอาที่บัดนี้
เบิ่งว่านี่ ดินเนาะ ต้องหาแนวมาดึงไว้อีกด้วย เสาค้ำ
มันเลยดิ้น มันเลยโยกไป ความจริงมันอันนั้นอยู่นะ
เอาลมมา
อันอื่นได้ยัง 3920 กดขึ้น ตัวนี้กันกดลงมันสิ 1 2 3 พุ่น
ได้ไว้ใส่ลบถิ่มนี้ อันนี้ได้ว่านี่ 4009
ได้เท่าไหร่นะ
ได้ 48
ได้โอเค ช่อง 3 ตัวนั้นนั่นแหละ
3920 ได้ 41
ฮะ
41
ก็ดึงขึ้นได้บ่ ดึงขึ้นได้ก็เอา ดึงบ่ได้ก็เอา เจ้าคือว่า 36 ก็ได้ มันบ่ได้ใส่จักอันเลยนั่น 3920 จักเอามาเฮ็ดหยัง
40 กว่า
40 เอาโลด
43
นั่นแหละ เมื่อกี้พี่อะไรมันว่ากล้อง
แม่น
โอ้ บ่ได้ใส่หรอก ไม่มี บ่มีช่องจักตัว โอเค จบยัง มื้อเช้านี้เพิ่นคายน็อตทุกตัวเลย ข้อยว่าปรับเองว่า <laughs> สิมาว่านั่น ห้อยน็อตคายทุกตัวไหม มื้อเช้าน่ะ
เพิ่นปรับเองนะ
นั่นแหละ ปานนั้นว่าบ่ได้เฮ็ดหยังมันเด้ล่ะ <laughs> โอเค
จับหัว
เดี๋ยวใส่สายใส่หมวกครับ โอเค โลโก้ใหม่บ่นี่ PSI S2 ซื้อมาสองตัวแต่
แม่น
ใส่ไปได้จักตัว
เลยแล้วอาจารย์บ่ได้
เด้อ
ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดอาการปวดข้อปวดเข่าค่ะ แล้วยังมีน้ำมันรำข้าวนะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลใน
มาแล้วนะครับ เห็นอยู่ตาเชิญ
น้ำ
สูงกว่าพี่เขาหน่อย ก็บอกพี่เขาว่าช่วยกันส่ง
โอเค
สอดไส้ครีมเข้มข้น ซักเส้น อร่อยเข้มถึง
PSI S2 มาแล้ว
บอกว่าเป็นคุณแม่ที่แบบ โอ้ ติดกับ
เรียบร้อยครับ เก็บเดินทางต่อ ตัดคลิปไปเพราะเมื่อกี้กล้อง ไม่รู้ตำรวจโทรมาบอกว่ามีใบสั่งค้างชำระว่าซั่น กด 9 กดบ่ทัน ก็เลยบ่กดแม่มันเลย โอเคครับผม